เบื้องบนอยากบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหยิบไพ่ออกมา 5 ใบนะ หล่นมาแล้ว 1 ใบนะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะ ไพ่ไฮโลแฟนต์นะคะ เบื้องบนอยากจะบอกกับคุณว่า ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็พยายามที่จะพาตัวเองเข้ามาสู่ทางธรรม การคิดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่นะ หลายๆคนอาจจะเป็นสายมู หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม หรือบางคนอาจจะพยายามที่จะไปวิงวอนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาทั้งหลายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกหรือจักรวาลต้องการให้คุณรู้ เบื้องบนต้องการให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ สิ่งที่คุณกำลังร้องขออยู่อะนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะ เพราะว่าท่านกำลังจะประทานสิ่งสิ่งนั้นให้คุณนะคะ ขอให้คุณสู้อดทน เห็นไหมคะ ไนท์ถือดาบ สิ่งที่คุณรอคอยนะ ความหวังที่คุณหวังไว้ ฝันไว้ จะกลายเป็นความจริงนะคะ สิ่งนั้นจะสมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณ เบื้องบนจักรวาลนะคะ จะช่วยเหลือคุณ ชีวิตคุณตอนนี้ขอให้คุณอดทนอีกไม่นานนะคะ ไพ่การรอคอยนะ ชีวิตคุณกำลังจะไปเจอกับเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ เจอกับอนาคตที่ดีกว่าในอดีตแน่นอน ใครที่คุณเจอปัญหาชีวิตอยู่ ใครที่คุณเจอความทุกข์อยู่ ขอให้คุณละทิ้งจากความทุกข์เหล่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไปเจออนาคตที่ดีกว่า แล้วขอให้คุณรู้ไว้ว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ เฝ้ามองคุณอยู่ คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอย support คุณอยู่นะคะ แต่ขอให้คุณอดทนเท่านั้นเอง แล้วในอนาคตอีกไม่นานเกินรอ คุณจะสมหวัง เห็นไหมคะ The Star ในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน นี่คือเบื้องบนอยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้ในตอนนี้นะคะ โชคดีค่ะ